มิไคโล มูดริกชายผู้ได้รับคำชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดปีกดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปเป็นรองเพียงแค่คีลิยัน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์ริมเส้นวัย 22 ปีจากยูเครนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น 10 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนามให้กับชัคตาร์ โดเนตสก์ในฤดูกาลนี้กับมูลค่าที่พุ่งทะยานขึ้นไปแบบฉุดไม่อยู่จาก 4 ล้านเมื่อต้นฤดูกาลสู่ 40 ล้านในปัจจุบันนักเตะหนุ่มเจ้าของราคาสูงสุดเป็นสถิติสโมสรชัคตาร์ โดเนตสก์แซงหน้าอันดับ 2 อย่างเฟร็ดเกือบเท่าตัวกลายเป็นแข้งอายุน้อย100 ล้านคนล่าสุดวันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรกันที่ทำให้มิไคโล มูดริกกลายมาเป็นนักเตะ100 ล้านอย่างทุกวันนี้ก่อนจะไปกันต่อทีมงาน FootballMax ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดดาวเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องราวการย้ายทีมของมิไคโล มูดริกแนวรุกหน้าใหม่ของเชลซีที่ไปปาดหน้าคู่แข่งร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลมาได้และนับเป็นการเสริมทัพรายที่ 15 ในยุคของท็อดด์ โบลี่ด้วยค่าตัวรวม add-on เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 100 ล้านยูโรกับสัญญาระยะยาวกว่า 8 ปีครึ่งจึงทำให้มูดริกกลายเป็นแข้งชัคตาร์ โดเนตสก์ที่ทำเงินสูงสุดแซงหน้าเฟร็ดมิดฟิลด์ขั้นเทพจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการลงทุนเสริมทัพของเชลซีในยุคเสี่ยท็อดเมื่อมาเทียบกับผลงานในสนามของสิงห์บลูแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการสร้างบ้านที่ไม่เสร็จสักทีปัญหานู่นนั่นนี่จุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมดแถมงบประมาณยังบานปลายไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหนอีกแต่สำหรับเชลซีบางทีการใช้เงินขนาดนั้นมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ผลงานของทีมในตอนนี้เสียมากกว่าเอาเป็นว่าเรากลับมาเข้าเรื่องมิไคโล มูดริกนักเตะใหม่ของสิงห์บลูกันดีกว่านะครับเมื่อประมาณ 2 ฤดูกาลก่อนต้องบอกกันตามตรงว่ามีน้อยคนนักที่จะรู้จักมิไคโล มูดริกแห่งดาวรุ่งเปี่ยมพรสวรรค์จากยูเครนมูดริกเคยมีมูลค่าการประเมินจากทรานสเฟอร์มาร์เก็ตต่ำกว่า 1 ล้านยูโรเสียด้วยซ้ำนะครับในช่วงกันยายนปี 2021 ก่อนที่ราคาประเมินของเจ้าตัวนั้นจะพุ่งสูงขึ้นตามฟอร์มที่โดดเด่นจนปัจจุบันแตะอยู่ที่ 40 ล้านยูโรก่อนที่จะกลายมาเป็นนักเตะ100 ล้านคนล่าสุดโดยเรื่องนี้ดาริโอ เซอร์นาอดีตแบ็คขวาของชัคตาที่ปัจจุบันก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรเคยกล่าวชมมูดริกว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งแนวรุกตัวริมเส้นรองมาจากเอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์เท่านั้นคำพูดดังกล่าวของเซอร์นามันอาจจะดูเกินจริงไปสักหน่อยนะครับแต่เชื่อเถอะว่าในข้อความนั้นมันก็มีบางส่วนที่ถูกอยู่เหมือนกันซึ่งทุกอย่างก็ตอกย้ำด้วยการที่ชัคตาร์ โดเนตสก์จะไม่ยอมปล่อยมูดริกย้ายออกจากทีมไปหากไม่ได้ข้อเสนอที่มหาศาลขนาดนี้ในช่วง 2-3 ฤดูกาลล่าสุดมูดริกถูกจับตามองในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงมาโดยตลอดเขาเริ่มต้นชีวิตค้าแข้งในศูนย์ฝึกเยาวชนของเมตาลิสคาคิฟทีมในท้องถิ่นก่อนจะย้ายไปยัง FC ดานิโปรในปี 2014 และถูกดึงมาร่วมทีมชัคตาในเวลาต่อมามูดริกสามารถทำผลงานและพัฒนาฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกผลักดันอย่างต่อเนื่องและก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีในรายการยูเครนครับที่ชัคตาร์ โดเนตสก์เอาชนะโอลิมปิกโดเนตอริร่วมเมืองไปได้ 3-2 จนกระทั่งในปี 2021 นะครับมูดริกถูกยกระดับขึ้นมาจากผู้เล่นดาวรุ่งสู่การเป็นตัวหลักในทีมของโรเบโต เดอแซบี้อย่างเต็มตัวซึ่งแนวรุกรายนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเกมยุโรปกับอินเตอร์และเรอัลมาดริดด้วยผลงานระดับนั้นจึงทำให้มูดริกก้าวไปคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 ของสโมสรมาครอง และยังได้รับรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของยูเครนในปี 2022 อีกด้วย ก่อนหน้าจะย้ายมาเชลซีในช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมามูดริกก็ยังฝากผลงานที่น่าประทับใจกับต้นสังกัดไว้ด้วยการครองตำแหน่งดาวซัลโวลีกยูเครนและก้าวขึ้นไปติดทีมชาติยูเครนชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมูดริกถือเป็นอีกหนึ่งผลผลิตที่ยอดเยี่ยมจากอะคาเดมี่ของชัคตาที่เดอแซบี้มอบให้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องตอบแทนความไว้ใจที่ทางสโมสรและอดีตโค้ชที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมคำถามในตัวเจ้าหนูคนนี้ถูกตอบอย่างรวดเร็วนะครับด้วยผลงานที่แสดงออกในสนาม อันที่จริงมูดริกมีผลงานที่เด่นชัดมาตั้งแต่เมื่อต้นฤดูกาลที่แล้ว โดยเขายิงไปทั้งสิ้น 9 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จากการลงสนามในพรีเมียร์ลีกยูเครน 23 นัด ก่อนที่ทุกอย่างจะต้องหยุดลงด้วยสภาวะสงครามยูเครนรัสเซียและโควิด โดยตัวเลขที่มูดริกทำในลีกยูเครนนั้นถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียว และเช่นเดียวกันกับเวทียุโรปนะครับมูดริกกำลังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้รับโอกาสมากขึ้นโดยในฤดูกาลที่แล้วมูดริกมักจะถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองซิเป็นส่วนใหญ่ทำให้เจ้าตัวไม่มีสกอร์หรือแอสซิสต์เลยตลอด 6 เกมที่ลงสนามผิดกับฤดูกาลนี้ที่มูดริกสามารถทำไปได้ 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จาก 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ก็น่าเสียดายที่ยังไม่พอช่วยให้ชัคตาร์โดเนตผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ทำได้เพียงแค่ที่ 3 ต้องตกไปเล่นในถ้วยยูโรปาซึ่งจุดแข็งของมูดริกก็คือความเร็วและยิงลูกจากเท้าขวาที่ทรงพลัง ความเร็วพอที่จะกระชากกองหลังตัดเข้าในและสับไกด้วยเท้าขวา นี่คือสูตรสำเร็จที่มูดริกทำให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมูดริกเลยก็คือการที่เขาสามารถเล่นในตำแหน่งริมเส้นได้ทั้งสองข้าง แม้จะดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะชอบยืนฝั่งซ้ายมากกว่า แต่ในกราบขวามูดริกเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน และในจุดนั้นเองนะครับที่เข้าตาเชลซีอย่างจังในความที่สิงห์บลูกำลังมีปัญหาขาดแคลนตัวจบสกอร์แม้ว่าพวกเขาจะปิดดีลชาเฟลิกได้สำเร็จแล้ว แต่เหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะแข้งโปรตุเกสกระดานมาพลาดโดนใบแดงถูกแบนไปซะอีก ซึ่งสิงห์บลูก็ไม่รอช้ารีบหาทางแก้ไขนี้โดยเร็ว และหวยจึงไปตกที่มิไคโล มูดริกแนวรุกที่อาร์เซนอลตามจีบมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลซึ่งสิงห์บลูเองก็แอบเหล่ๆไว้เช่นเดียวกัน ด้วยผลงานระดับ 22 ประตูจาก 19 เกมในพรีเมียร์ลีกมันคงจะพอบ่งบอกได้ว่าการจบสกอร์ของพวกเขานั้นมีปัญหาจริงๆ สุดท้ายก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าอนาคตของมิไคโล มูดริกกับเชลซีจะเป็นเช่นไรต่อไป เขาจะสามารถเป็นคำตอบของเชลซีได้หรือไม่ คงมีแต่เวลาเท่านั้นที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax